สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่มโรงงานพาหม่วน เราก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะพาไปทำข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วที่ใส่พวกลาบ พวกก้อยนะครับ ครับ เป็นข้าวคั่วที่หอมนะครับ ซึ่งสูตรนี้ไม่ค่อยมีใครรู้นะครับ เพื่อนผมก็ได้แนะนำมานะครับ ก่อนอื่นก็ ผมก็ก่อไฟไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะใช้ข้าวเหนียวนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ ข้าวเจ้าไม่ได้นะครับ ครับก็ใส่ไปเลยครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ตะไคร้นะครับ ข่า และก็ใบมะกรูดนะครับ ซึ่งจะช่วยให้ข้าวคั่วเราหอมมากนะครับ ผมก็หั่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีตะไคร้ ข่าใบมะกรูดนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ ใบมะกรูดเดี๋ยวค่อยใส่นะครับ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนครับ รอให้เราคั่วข้าวกับข่าตะไคร้ให้เขาเหลืองก่อนนะครับ ค่อยใส่ใบมะกรูดครับข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เราก็ใส่ใบมะกรูดไปเลยครับ เขาจะได้หอมครับ เขาจะได้กลิ่นเข้าไปในข้าวนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ข้าวคั่วเหลืองแล้วนะครับ แล้วก็ไปตำกันเลยนะครับก็ตำทีละครึ่งนะครับ ครับ ทำไมต้องตำครับ ทำไมไม่ใช้ปั่นเอานะครับ เหตุผลก็คือ ถ้าเราตำนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เขาก็จะเข้าไปในข้าวคั่วเรานะครับ เขาก็จะทำให้หอมมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเอาไปปั่นนี่ก็จะไม่ค่อยหอมนะครับ เน้นนะครับ ต้องตำอย่างเดียวครับ ครับ เราก็ตำไปเรื่อยๆครับ ครับ เราก็ตำได้ละเอียดก็พอครับ ไม่ต้องละเอียดมากครับ ครับ แล้วเราก็ตักใส่โหลไว้รับประทานนะครับ จะให้ดีต้องโหลแก้วนะครับ ถ้าใส่โหลแก้วไว้ เขาก็จะไม่มีกลิ่นอับนะครับ ก็คือว่า ถ้าโหลพลาสติกเขาจะมีกลิ่นพลาสติกนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีกลิ่นอับนะครับ แต่ถ้าเรารับประทานหมดไวก็ยังไม่ทันมีกลิ่นนะครับ หอมครับ ครับ แค่นี้เราก็มีข้าวคั่วไว้รับประทานแล้วนะครับ จะหอมมากครับ ที่เราซื้อตามตลาดนี้ก็จะไม่หอมนะครับ ถ้าเราทำเองก็จะหอมครับ ครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วเรามาพบกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ